ที่วันนี้ผมจะพามาดู Ford Everest ตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับสองหมื่นสี่พันบาทนะคันนี้แต่ง แบบดุดัน ไม่เกรงใจใครนะคันนี้ทรง Raptor แล้วก็ล้อเนี่ยเขาโตมากเลยนะ ยางสามสิบห้ายกสองนะเดี๋ยวผมจะพาดูว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะตามผมมานะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะคันนี้ Everest ขับสองไทเทเนียมราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสน สองหมื่นสี่พันบาทนะดูทรงแบบ บึกลำบึกเลยเห็นไหมฮะ คันนี้ใส่ ล้อนะครับผม ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับผม แปลงหน้า Raptor นะครับผมนี่ดู ความเนียนและความแบบคมกริบอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู มิติรถก่อนเลยนะว่า นี่เผื่อใครแบบว่า เห็นปุ๊บกดซื้อเลย นี่ใส่ล้อนะเอ้ย ใส่ท่อนะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผม เริ่มที่ด้านหน้านะด้านหน้าใส่ เป็นชุด Raptor นะครับผมตัวนี้เป็นงานฉีดนะงานฉีด นะครับผมไม่ใช่งานเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่งาน vacuum นะงาน vacuum ก็คืองานพลาสติก บางที่เนี่ยเขาจะใช้งานพลาสติกนะแต่ว่า นี่เขาใช้งานเป็นพลาสติกก็คือตัวนี้จะเป็นเกรด เกรดแบบ โอ อี เอ็ม เกรดแบบกันชนเดิมเลยนะ กันชนเดิมโรงงานเนี่ยที่เราถอดออกนะตัวนี้ต้องถอดนะฮะ ชุดแต่งอันนี้ต้องถอดออกถ้าเป็นชุด Victor เนี่ยเขาจะแค่ครอบนะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็น Raptor เนี่ยต้องถอดออกนะตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้จะเป็นรอยต่อเขานะฮะนี่ก็เปลี่ยนทรงกระจังเป็นทรง Raptor วี หก แบบนี้นะฮะสเกลก็ หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้ ชุด กันชนหน้า Raptor มีอะไรบ้างมีกันชนหน้า กันชนหน้าก็คือด้านล่างนะด้านล่างที่มีกันแคร้งเนี่ยกันแคร้งตัวกันแคร้งสีบอลเนี่ยสามารถที่จะ ทำสีได้นะครับผมอยากได้ดำด้านดำเงานะครับผมได้หมดนะหรือว่าตรงนี้ดำด้านดำเงาได้หมดนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมตัวกระจังหน้านะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็รุ่นไหนที่มันมี กล้องหน้าก็ใส่ได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ ก็เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เหมือน Raptor เลยนะครับผม มาในส่วนตัวรถที่มันมี เซ็นเซอร์เนี่ยเราก็เจาะนะครับผม mark ตำแหน่งเซ็นเซอร์เจาะที่ตำแหน่งเดิมนะนี่ รุ่นไหนที่มี Adaptive Cruise Control ก็คืออันนี้นะ กล่อง Ultrasonic เนี่ยก็เราก็จะเปิดหน้าให้มันนะครับผมนี่ ก็คือระบบ ทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีเนี่ย ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ตัวไทเทเนียม ขับสองเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบนี้นะ ใช้ multi-reflector ก็คือแสงสะท้อนตัว จานฉายออกมานะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี จะเป็นลูกแก้วนะครับผมเป็นไฟที่อยู่ในลูกแก้วแล้วก็ ฉายเป็นลำออกมานะครับผมตัวนี้ใช้การสะท้อนแบบ flex นะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ Daytime ตัว C นะครับผมนี่มี Daylight ไฟวิ่งกลางวันนะครับผมพอกลางคืนก็จะ drop แสงให้นะครับผมนี่ก็จะไม่ไปส่องสว่างแยงตาใครนะฮะนี่ฮะ อ่าชุดกันชนหน้าก็ผ่านไปแล้วด้านข้างก็จะเป็น คิ้วล้อนะขนาดไซส์อยู่ประมาณสักหกนิ้วได้นะนี่ ก็ถูกติดตั้งเข้าไปนะครับผมตัวนี้เป็น Baby RAPTOR นะไม่ได้เปลี่ยนแก้มเพราะว่า ตัวนี้ยังเป็นแก้มเดิมนะครับตัวไทเทเนียมเนี่ยแก้มเดิมเขาจะเป็นสี โครเมียมแบบนี้แหละนะนี่ ไม่ได้ wrap ไม่ได้พ่นนะแต่ว่า มีเปลี่ยนนิดนึงนะปกติหูกระจกเขาจะเป็น สีโครเมียมนะนี่สังเกตว่า ชุดแต่งจากโรงงานเนี่ยที่เป็น อ่านี่ตรงขอบกระจกนะจะเป็นโครเมียมนะฮะ เนี่ยตัวนี้สามารถเก็บงานและคุมโทนได้นะก็จะมีสองแบบคือพ่นสี กับ wrap สติกเกอร์นะถ้าง่ายสุดคือ wrap สติกเกอร์นะถ้าอยากแบบ ได้โทนดำก็ wrap เอาก็ได้นะหรือว่าตรงนี้นะ ตัวราวหลังคาเนี่ยก็จะติดอยู่กับตัวรถเลยจะไม่เหมือนรถ Wildtrak นะ Wildtrak เขาจะเป็นแบบยกนะฮะตัวนี้ ก็จะติดอยู่ที่รถเลยนะตัวซันรูฟมีให้นะครับผมสำหรับ ขับสองไทเทเนียมเครื่องยนต์ bi-turbo นะเดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องยนต์กันนะครับผม อ่ะมาดูมุมข้างนี่ดูมิติด้านนี้นะ ดูความบึกของเขาเห็นไหม ยางโคตรใหญ่บอกเลยว่าการแต่งทรงนี้คือ มีปัญหาแน่นอนนะครับผม เลี้ยวติดนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าล้อมันใหญ่นะนี่ ล้อมันจะใหญ่เกินซุ้มล้อเห็นไหมมันจะนี่ ตรงนี้มันจะใกล้กับตัวซุ้มเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยล้อมันจะเล็กกว่านี้ล้อเอ่อตัวนี้ยางสามสิบห้า อ่าสามสิบห้าก็คือความสูงนะเป็นยางมัดนะครับยางมัดยางของแอมป์นะครับผม สิบสองจุดห้า คือความกว้างของหน้ายางก็ประมาณสักหนึ่งฟุตนะ อาร์ ยี่สิบ ก็คือขอบยี่สิบนะครับผม ล้อเนี่ยเป็นล้อ Big A นะครับผม ทรงแบบ Hot Tire นะครับผม Hot Tire ก็ ถ้าลูกค้าจะเล่น Hot Tire ก็เป็นแสนนะครับผมเตรียมเงินไว้แสนกว่าบาทนะครับผม นี่ก็เป็น Big A ราคาไม่ได้แรงมากนะครับผม ยาง สามสิบห้า เต็มซุ้มเลยนะครับผม การที่จะใส่ล้อไซส์นี้นะก็ หนึ่งก็คือต้องยกสูงนะครับผมยกสูงก่อนเลยนะสองนิ้วเต็มที่แล้ว อย่าไปสามนิ้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเพลาจะหลุดนะฮะเพลามันจะหลุด แล้วก็ มันจะส่งผลกับตัวช่วงล่างในระยะยาวนะ ระยะแบบ สามเดือนไม่เป็นไรนะครับผมเนื่องจากช่วงล่างเขายังฟิตอยู่นะ อ่าอันนี้ก็ตาม step เลย ยกสองนิ้วเผลอๆไม่ถึงด้วยนะเพราะว่าปีกนกไม่ได้เหินนะ สังเกตยังไงก็คือ น็อตด้านในกับ ด้านนอกนะครับผมเนี่ยตัวลูกหมากด้านนอกเนี่ยมันจะระดับมันจะเท่ากันนะครับผม ถ้าเกิดเรายกแบบเขย่งเกินก็คือสามนิ้วสี่นิ้วเนี่ย ตัวด้านในน็อตด้านในหัวน็อตด้านในเนี่ยมันจะสูงกว่าด้านนอกนะครับผมตัวนี้ ยกตามสเปคนะครับผมแล้วก็ใช้วิธีการปาดซุ้มช่วยเอานะนะครับ การใส่ล้อแบบนี้ไม่ใช่ว่าลูกค้าขับรถไปที่ร้านแล้วใส่ได้เลยนะครับ ไม่ได้นะครับผมข้างหลังใส่ได้นะ ข้างหลังมันเป็นล้อตามนะครับผมมันไม่ได้เลี้ยวนะมันใส่ได้เลยนะครับผม ส่วนล้อหน้าเนี่ยมันเป็นล้อที่จะต้องเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับผมเวลาเหวี่ยงเนี่ย ตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นส่วนที่กว้างที่สุดนะ นี่ตำแหน่งนี้ที่ผมชี้นิ้วนะครับผม ตัวนี้กว้างสุดแล้วใน ในในวงกลมนะครับผมในวงกลมของล้อเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะมันก็จะไปติดตรงนี้ไปถากไปถูนะครับผม ตัวนี้เราก็ทำการปาด ออกไปนะครับผมปาดเก็บซุ้ม ไม่ใช่ปาดทิ้งนะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ ไม่ได้ปาดทิ้งแบบ ให้ขี้ดินขี้ทรายเข้าไปนะอันนี้เราปาด นี่ปาดแล้วก็เก็บซุ้มล้อเข้าไปนะ ไม่ให้ขี้ดินหินขี้อิฐหินดินทรายเข้าไปนะซึ่งเป็น แหล่งสะสมของสนิมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย อ่าลูกค้าไปที่ร้านก็ไม่ได้แบบนี้นะลูกค้าโทรมาหาผมนะครับผม ลูกค้าโทรมาหาผม มาเล่าให้ฟังนะดูดูคลิปผมไปแบบ แต่งรถโคตรเท่แต่ว่าไปซื้อที่อื่นนะครับอ่าไปซื้อที่อื่นปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เขาก็นึกว่าที่อื่นจะปาดซุ้มเหมือนผมไงนี่ไม่ใช่นะนี่ นะครับที่อื่นไม่ได้ปาดซุ้มอันนี้นะแม้แต่ร้านค้านะร้านค้าบางร้านเนี่ย แทบจะเอาหินเจียมาตัดทิ้งเลยนะอันนี้เราเก็บกันโคลนไว้ด้วยไหม นี่กันโคลนสวยๆจากโรงงานนะเราเก็บไว้นะเห็นไหม นี่แล้วก็ทำการเก็บซุ้มเข้าไปนะผมนี่ไม่มีรูโบนะ ไม่มีช่องให้หนูงูตะขาบเข้าไปนะครับนี่ด้านหน้าก็ปาดซุ้มเหมือนกันนะครับผม นี่ อันนี้เลี้ยวได้นะถ้าเลี้ยวไม่ได้นี่ขับเข้ามาไม่ได้นะครับ เห็นไหม ขับก็จะดังแป๊ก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 นะ นี่ล้อ ยี่สิบออฟเซ็ตลบสี่สี่ยางสามสิบห้าเนี่ยถือว่าโตสุดแล้ว ในการใส่นะครับผมถ้ามากกว่านี้คือยางสามสิบเจ็ดนะ ตัวนั้นก็ต้องยกขึ้นไปอีกนะผมยกสี่นิ้วห้านิ้วนะ เพื่อหลบวงเลี้ยวนะผมแต่ว่าแค่นี้พอแล้วนะผมว่า แค่นี้คือเต็มสุดแล้วเพราะว่าถ้ามากกว่านี้ก็ เปลืองน้ำมันนะแต่ถ้าใครไม่แคร์ก็ไม่เป็นไรนะครับผม จัดให้ได้หมดนะครับผมสำหรับ ยกเจ็ดนิ้วนะครับผมยกสี่นิ้วห้านิ้วนะครับผมเราก็ จะต้องวางคานนะครับผมก็ค่าใช้จ่ายก็จะตามมานะ จบจบก็ประมาณช่วงล่างก็ประมาณสักสามแสนได้นะรวมโช้ครวมอะไรนะแต่ว่าอันนี้ก็ คันนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนโช้คอัพนะครับดูให้ดูใกล้ๆนะครับผม โช้คอัพเดิมเนี่ยเป็นระบบ twin tube นะสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะฮะ นี่ ถ้าลูกค้ามีงบนะก็แนะนำให้เปลี่ยนโช้คนะ สังเกตว่า ไม้ตีกลองฮะ เขาจะเรียกว่าไม้ตีกลองนะตัวนี้ ตัวนี้จะยึดกับแหลก นะครับพวงมาลัยนะครับผมนี่สังเกตว่ามันจะตรงแบบนี้นะ มันจะตรงๆนะ อันนี้ถือว่ายกอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเอียงอย่างนี้นะนี่อย่างเฉียงเฉียงนี้นะ อันนี้อันตรายครับเพราะว่า มุมของ มุมของอันนี้นี่ตรงนี้มันจะหัวทิ่มนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ นี่มุมของพวกลูกหมากพวกนี้มันจะหัวทิ่มนะ ตำแหน่งที่ขยับได้นะครับผมมันจะหัวทิ่มนะครับผมมันก็จะ ตึงๆหน่อยเวลาเราขับนะมันจะตึงๆนะครับ ตัวโช้คอัพแบบ twin tube เนี่ยมันก็ไม่ได้รองรับสำหรับการยกสูงนะ เนื่องจากว่าเวลามันตกหลุมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดึงนะมันอาจจะดึงนะ นี่ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผม คันนี้ข้างหลังรู้สึก ไม่ได้ยกนะข้างหลังเนี่ยไม่ได้ยกไม่ต้องยกก็ได้หรือว่าเราอาจจะยกก็ได้นะ วิธีการยกด้านหลังก็คือเราต้องเปลี่ยนสปริงนะครับผมคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะเห็นไหม คันนี้จะเป็นสปริงเดิมนะครับผมก็ ข้างหลังเนี่ยจะรองก้อนไม่ได้เหมือนเหมือนแหนบนะครับใช้วิธีการ เปลี่ยนสปริงเท่านั้นนะครับผมคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะก็ยกข้างหน้าขึ้นอย่างเดียวประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไม่ให้ ไม่ให้หน้ามันลอยเกินหลังนะผมนี่นะประมาณนี้นะ คันนี้ก็เปลี่ยนท่อเป็นของ เอช เค เอส ตรงรุ่นนะครับ ปลายคาร์บอนนะฮะ เนี่ยปลายคาร์บอนปลายคู่ฮะเป็นท่อสแตนเลส เป็นสแตนเลสนะไม่ใช่เป็นไทเทเนียมนะเนี่ย อ่าเป็นท่อสแตนเลสปลายคู่มาแยกคู่ตรงนี้นี่ เพิ่งมาแยกตรงนี้นะครับผมไม่ได้เป็นปลายคู่ออกมาจากข้างในนะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ทำให้เพิ่มแรงม้าด้วยแล้วก็เสียงก็ดูหล่อขึ้นนะ เสียงก็ดูหล่อขึ้นนะฮะ เนี่ยแล้วก็ เสียงเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ดังนะครับแบบผิดกฎหมายนะ ดังขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม ไฟท้าย รุ่นนี้ได้แบบ signature แบบนี้นะเป็น แอล อี ดี Full แอล อี ดี เลยเนี่ยตัวนี้สวยมากนะ ก็รุ่น สิบก็สามารถเปลี่ยนได้เราสามารถที่จะ ไปเบิก นะครับผมไปเบิกมาเปลี่ยนได้เลยนะฮะ อ่ะ ดูด้านท้าย อ่าไฟสวยไหมนี่เอา นี่ท่อท่อเดิม <laughs> โคตรยาวเห็นไหม ใส่สัมภาระได้เยอะมากนะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ทรงแบบนี้เลย อ่า ถ้ากลางคืนนี้มีหลอนนะทรงแบบนี้ยาวๆ <laughs> อ่านี่เป็นท่อเดิมนะครับผมท่อเดิม เอช เค เอส นะฮะเนี่ย ก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถเห็นไหมปรับได้แบบนอนแบบที่นอนห้าฟุตใส่ได้เลยนะ เนี่ยสำหรับใครที่มีบุตรหลานนะ ก็พับไปเลยนะครับผมแล้วก็นอนยาวๆนะฮะ ส่วนเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาปรับนอนได้ร้อยแปดสิบนะถ้า ถ้าเรายกเบาะกลางขึ้นมานะเรา ปรับเบาะเนี่ยนอนนอนราบได้เลยนะฮะรุ่นนี้ ก็คือทำมาให้มันนอนได้นะครับผม ฝาท้ายแบบไฟฟ้าก็ตั้งความสูงได้นะโดยการที่เราดึงลงมาแล้วก็กดอันนี้ นะครับผมให้มันดังติดติดติดนะครับมันก็จะล็อกนะครับ ฝาท้ายแบบ hands-free นะเตะเปิดได้ถ้าเรามีกุญแจอยู่ด้านหลังอยู่กับตัวเราเนี่ยเราก็เตะปุ๊บเปิดนะอันนี้มันก็ล็อกแบบดูดเข้าไปนะครับผมนี่ เอเวอเรสต์ไฟท้ายแบบ signature แบบโคตรเท่เลยนะ สีนี้เป็นสีเทาดำนะครับนี่ดูทรงด้านนี้มั้ง เห็นไหมโคตรเท่ใคร ที่กำลังมองหารถเนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะครับผมปรึกษากันได้นะ ตัวหน้าจอรุ่นนี้ได้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับผมเป็นระบบ Sync โฟร์ เอ นะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะตรงนี้นะนี่ เป็นจอใหญ่เลยก็ ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการนะไม่มีใครให้จอใหญ่ขนาดนี้นะ พวงมาลัยแบบ e-Pass นะซึ่งได้เล่าเบื้องต้นแล้วนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีระบบ Pull Diff นะครับผมมีระบบ Pull Diff ช่วยชดเชยการส่ายนะครับผมนี่ก็ถ้าเป็นตัวขับสี่เขาจะมีถอยจอดให้ด้วยนะครับผมนี่ ตัวภายในนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังสีดำให้ Airbag เจ็ดใบนะครับผมเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าพร้อมดันหลังนะครับผม นี่ ในส่วนของผู้โดยสารก็จะมี Airbag ตรงนี้นะครับผมกับ ฝั่งนู้นนะครับผมมีเพิ่มตรงหัวเข่าเข้ามานะครับแล้วก็ตรงนี้นะตรงพวงมาลัยนะครับด้านหน้าห้าแล้วก็ตรงเสา B pillar เนี่ยก็จะเป็นม่าน Airbag นะฮะ เป็นม่าน Airbag นะครับ นี่ฮะ เป็นม่าน Airbag ก็แตกมาคุ้ม ป้องกันคนด้านหลังนะครับ นี่สำหรับการยกสองนิ้วเนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยน ตัว ลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับเพราะว่า มันจะยาวไปนะ ตัวตัวเดิมมันจะยาวนะครับผมมันจะยาวแล้วก็มันจะไปกระแทกกับ ตัวปีกนกล่างนะครับผมทำให้มันงอนะครับผมอันดับแรกคืองอก่อนอันดับสองก็คือ หักนะครับผม นี่ก็ใครที่จะยก รถ Next Gen เนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ตัว ลูกหมากกันโคลงด้วยนะเดี๋ยวผมพาชม เครื่องยนต์นะสำหรับรุ่นนี้นะตามผมมาครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผม Everest Titanium หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนะ เป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ bi-turbo นะครับผมแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็น เครื่องยนต์รหัส Panther นะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับผมก็เป็นเทคโนโลยี EcoBoost ถ้าเป็นดีเซลก็เรียกว่า EcoBlue นะครับผมตัวนี้ เป็น แรงบันดาลใจมาจากเครื่องยนต์ EcoBoost นะครับผม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะ ใน สามปีซ้อนนะใน ช่วงที่ผ่านมานะครับผมจำพศไม่ได้นะ ตัวนี้ก็พัฒนาเป็น EcoBlue ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ตัวนี้ให้กำลังแรงม้านะครับผม สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร มีอะไรบ้างที่ support มันก็คือมี bi-turbo นะเป็นเทอร์โบสองตัวนะครับผมเป็นเทอร์โบเล็กเทอร์โบใหญ่นะฮะเทอร์โบเล็กทำงานรอบต่ำไอเสียต่ำนะครับผมเทอร์โบใหญ่ก็ทำงานรอบสูงรอบกลางก็จะทำงานร่วมกันนะครับผมก็แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะเป็นเครื่องยนต์ Torque Converter เอ้ยไม่ใช่เป็นเกียร์ Torque Converter ที่ใช้ในพวก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หรือว่า Ford Mustang นะผมในต่างประเทศนะก็ตัวนี้ก็เอามาใช้ใน ใน Ford Gen นี้นะฮะนี่นะครับผมใส่มีอยู่ใน RAPTOR นะ แล้วก็ Wildtrak โฟร์ นะครับผมตัว Stormtrak นะแล้วก็ตัว Everest ในรุ่นนี้นะครับผม ตัวในเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนหัวฉีดเป็นแบบ piezo แล้วก็เป็น หัวฉีดแบบ direct นะก็ทำให้ เพิ่มแรงจุดระเบิดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สายโซ่ราวลิ้นก็เอาออกนะเป็นสายพานราวลิ้นนะครับผมแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ที่เป็นอลูมิเนียม นะครับลดแรงเสียดทานนะครับเคลือบสารที่ ให้ความหล่อลื่นนะครับผมก็ทำให้รถคันนี้ รีดแรงม้าและแรงบิดได้ถึงสองร้อยสิบแรงม้าและแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะฮะนี่นะครับผม แล้วก็ตัวพัดลมหน้าเครื่องอ่ะที่เป็น พัดลมแบบฟรีปั๊มก็เอาออกนะฮะที่มีมู่เล่อะไรพวกนี้เอาออกนะก็ใช้เป็นตัว พัดลมไฟฟ้าแบบ ตัวนี้แทนนะมอเตอร์ไฟฟ้านะใช้ไฟฟ้าควบคุมนะครับผม ที่ตัวนี้ก็จะใช้ในพวกรถเก๋งนะฮะ แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะเนื่องจากว่าตัวนี้มี Adaptive Cruise Control นะก็ต้องการที่ใช้ไฟมากขึ้นนะมีระบบไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมมีระบบเบรก ฉุกเฉินทั้งหน้าและหลังนะทั้งหน้าและหลังระบบเบรกด้านหน้าคือ เอ อี บี นะครับผมระบบเบรกด้านหลังคือ ซี ที เอส นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูนิดนึง ตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มี Blind Spot นะ Blind Spot ก็เตือน รถในมุมอับนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้แบ่งโซนร้อนเย็นชัดเจนนะฝั่งนี้เป็นโซนที่เป็นคอยเย็นนะครับผมฝั่งนี้เป็นเทอร์โบนะมีความร้อน นะทำฝั่งนี้ก็คือ ตัวไดนาโมของแอร์เนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยมันจะเย็นเร็วนะครับผมแล้วก็ไม่สูญเสียพลังงานเยอะนะ อ่ะตัวนี้ได้หม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะหรือว่า Electronic Brake Booster นะครับผมก็ตัวนี้ ที่เพิ่มเข้ามาก็ใช้ในการควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมที่ ต้องใช้งานพวกปั๊ม เอ บี เอส อ่า อี บี ดี หรือว่าทำงานร่วมกับ อี เอส พี ครับผมหรือแม้แต่ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เนี่ย ก็ตัวนี้ก็ต้องเข้ามาควบคุมนะครับเพราะว่าเป็นเบรกเบรกแบบออโต้นะก็จะใช้เบรกเยอะขึ้นนะครับผมนี่ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ก็มีสำหรับรุ่นนี้นะเพราะว่าระบบ อาร์ โอ เอ็ม ก็จะเป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะเมื่อรถ เราเนี่ยเอียงนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เขาจับได้ว่ารถมันเอียงนะเกินองศาที่กำหนดเนี่ยมันก็จะไปสั่ง เบรกเนี่ยให้มันทำงานนะไม่ว่าจะเป็น อี เอส พี อ่า อี เอส พี ก็เป็นระบบป้องกันลื่นไถลนะครับผม อี บี ดี ก็เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะจะเบรกไม่เท่ากัน บี เอ ก็คือเสริมแรงเบรกนะเสริมแรงเบรกหมายถึงว่าเวลาฉุกเฉินนะมันจะเพิ่มแรงดันน้ำมันขึ้นมานะเวลาเราแตะปุ๊บมันก็จะเบรกได้แรงขึ้นนะครับผม ก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีระบบ ที่ เตือนที่แบบว่าป้องกันชนซ้ำซ้อนด้วยนะ เวลาชนทีหนึ่งปุ๊บมันจะไม่ไปชนซ้ำนะครับผมมันก็จะทำการแบบว่า นั่นแหละมันจะมีเซ็นเซอร์ของมันในการ สั่งเบรกสั่งอะไรของมันนะ นะมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผมอืม ตัวนี้ก็เป็น น้ำยาหล่อเย็นนะครับผมก็ดูแล ตามรอบนะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะก็ประมาณสี่เดือนปีหนึ่งก็ สามครั้งประมาณนี้นะสำหรับคนที่ใช้รถน้อยนะครับผม ตัวนี้ก็รับประกันให้ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับผมสำหรับ ทั้งคันเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าเก่าก็ มีฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่สี่ครั้งนะครับผมใคร ที่เป็นลูกค้าเก่าก็สามารถแจ้งสิทธิ์ได้นะครับผม ก็ ต้องเป็นสามีภรรยาที่เชื่อมโยงกันเนาะแล้วก็เป็นชื่อเดียวกันก็ได้พี่น้องอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อ่าแต่ว่าเป็นเป็น R อะไรเงี้ยไม่ได้ R กับหลานเงี้ยมันมันข้าม generation มันต้อง gen เดียวกันนะครับผมอ่ะ ด้านล่างก็จะเป็น rack ไฟฟ้านะครับผม rack ไฟฟ้านะฮะก็ใช้งานได้ดีนะทำให้ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็เป็นหม้อลม อ่าหม้อกรองอากาศนะอากาศเข้านี้นะ ตัวนี้ก็สามารถเอาออกมาเป่าได้นะครับผม นี่ นี่ alternator หรือว่า Dynamo ไดชาร์จนั่นเองนะก็เพิ่มแรงขึ้นมาเป็นสองร้อย ห้าสิบ วัตต์นะครับผมนี่ฮะ ก็จะใหญ่ขึ้นนะว่าต้องการไฟที่มากขึ้นนะครับผมฝั่งนี้สังเกตว่ามันจะ โล่งๆเห็นไหม ก็รองรับการติด แบตเตอรี่อีกหนึ่งลูกนะแต่ว่าผมยังไม่เห็น <laughs> ถาดติดเลยนะ ยังไม่มีอุปกรณ์ติดนะแต่ว่าแค่ว่าทำไว้รองรับเฉยๆนะครับผมประมาณนี้สำหรับ ภายในนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้ครับแต่งสไตล์วัยรุ่นเมกานะแปลงหน้า RAPTOR นะล้อ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับนี่ ยางสามสิบห้านะครับผม สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยก็สามารถทักหาผมได้นะครับนะครับ ผมประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับโทรมาก่อนก็ได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ at watford หนึ่งหกแปด นะครับผม พี่ๆสามารถสนับสนุนผมได้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ